ภาษาอังกฤษว่าเพื่อน ยากินหนัง ไอ้ตะลุ่นลงนอนแล้วไม่ยักหลังปิงเหรอ อยู่ พี่ไปไหน ฮะ ไปไหนอยู่ ไอจะไป จองลุง จองลุงไปจังไหน ไปไหนก็ จองลุง ตองลุง yes อ๋อ ไปทำไมไป yes yes ใคร แล้วปลื้อโรล่ะ อ๋อไปตองลุง yes อ๋อเดี๋ยวผมแนกให้ หลุนแนกให้ปลื้อ เนี่ยออกจากนี้เข้าโคกมอง มาน้ำน้อย ไปน้อยอย่าง ออกคนนี้โบรังจำหลวง เข้ามาแยก กยอ เข้าสิงหนคร นะมันแก้ถึงแล้ว กราตัดมักออกควนเนียงรัตภูมิ ควนลัง แก้ถึงแล้ว ข้าไปทางควนลังและสนามบินนะมาออกนี่แค่นี้ สะเดา ไปน้อยก็ สะเดาแล้วเลี้ยวซ้ายขี่ตรงมาเลย ขึ้นคลองว่า แล้วก็ตุ้งลุง โอ้ทางแค่แน่ให้ไกลเย็ดแม่เย็ดแม่หอรังลาแล้วเพื่อน นักเลงมาน้อย มาน้อยมาตะกอยะ มาเต็มวัดโรมาน้อยมา นี่กว่าใจเมืองน้อยหลายเปียก พระราชนครห้วยขวางไม่ใช่กะ เสด็จพี่บางบัวทองจะมาหาน้องดินแดงเมื่อไหร่เพคะทูลกระหม่อม อย่าเปลดหลัด ตีไปออกปากเกล็ดเนี่ย มาน้อยเตอ มาแรงไม่นาก็ตามนะ วันนี้เตอมาแต่น้อย ไม่รู้ โอ้ แล้วตึงนี่เจอไรอะวะ ข้าวพ่อเคยอ่านพ่อเคยอ่าน ฮะว้าวชี้ดำเคย ตามมือชี้เหรอ ตามมึงนั่นแหละ เจอไรอะ เจอแข้ง โอ้นายแข้งวับ ก้านปลื้อวับ นายแข้งนะ วับ แน่ รู้ไว้ไปปะนั้น แต่มาจอยอะ ไม่รู้ อ๋อ บ้านอยู่น้อยอะเธอ ฮะ บ้านอยู่น้อย อยู่ไอ้ร่อน โอ้โหเอา นี่มากับก้อย แววพ่อมาชวนหนูเชียวมาเร็วแววมาชวน มาชวน วับ <laughs> ลูกใคร ลูกพ่อนะ ลูกพ่อ เออ แล้วแม่มีไหมอะ ฮะ แม่เธอมีไหม เฮ้ย พ่อว่ามี อ๋อ อยู่ไหนอะแม่ เฮ้ย พ่อว่าแม่ตายแรกผมไม่เกิด อ๋อ นั่นแม่มึงตายแรกมึง เมียกูให้มันได้ยิน ด่าให้เจ็บ ให้เจ็บ เออ อีพวกนมกับเปลือกลูกเนียง เจ็บไหม น้ำตาเล็ดเลย อีด้านเจียงหล่นใส่หัว เจ็บไหม ตายมึง อีคางถั่วตีหน้าผาก อีต้นหมากทุบหน้าแข้ง อีมดแดงขบรักแร้ อีแกล้บรังไข่ โรดาเปรตไอ้นี่ ด่าให้เจ็บที อีเหยียบเนื้ออีเดียว อีนั่งเยี่ยวในโคมปู เจ็บเออ กามมันยังโล เจียวมึงนะ ด่าให้เจ็บกว่านี้เลย อีเหยียบขี้ไก่บนเทียน เจ็บเออ ไม่รู้เว้นเดินเยกไปถูกได้แล้ว ไม่เจ็บเยกเลย พอแล้วกู ตอนเดียวกูยิงเมียแล้วกูยิงชู้ แล้วกูมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนเลย กูยืมปืนของนายกเทศบาลหาดใหญ่ แล้วยืมลูกกระสุนปืนของถาวร เสนเนียม แล้วกูให้นายกนิพนธ์ยิง อ๋อ อย่างไรกูติดรางเอง อ๋อ มือปืนได้แก่ปล่อยเปือนกลึงเมืองอะมึง กูปึงคนใหญ่ๆ เป็น เฮ้ย และแน่นอน วันนี้กูจะยิงเมียแล้วยิงชู้ แล้วกูมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ มึงซื้อโอเลี้ยงไปเยี่ยมกันนะ กูติดรางแล้วนะ มึงซื้อโอเลี้ยงไปให้กูกันนะ มึงยิงก่อน ตาหยายโอเลี้ยงไล่จะเปล่าๆ แล้วเลย แสดงมึงว่ากูไม่จอยิง เข้าไปในบ้านแล้วกูยิงกว่าบ้าน แม่มได้ค้อนอันหนึ่ง ตะปูตัวหนึ่ง กูยิง เฮ้ย เฮ้ย แม่มเตียงไม่จับ กูยิงให้จับ ทีนี้เอากันหยาบๆ ก็ไม่ฟังแล้ว เอากันหยาบๆ ก็ไม่ฟังแล้ว
เร็วๆ ตามพวกมาเนี่ย กางเกงในเอาไปกันอย่าตั้งไว้แล้ว ไปเร็ว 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 ตะพวก
อ๋อ ก้อยเล่นความมาดี พอคนสมัยนี้ไม่กินตัวบาปครับ กับเมียเพื่อนยังเอาได้ลงคอ ไม่รู้จักปฏิบัติศีลข้อ 3 ใครอะวิ่งมาเรียกเรา กูปวดหัวจะเดียว ข้ามานี่ที ใครอะ อ๋อ หอยปราบเหรอ มึงที่นอนในห้องเมียพูดใจเดียว
มันนะ ไอ้เม็ดเล่นแล้ว เม็ดไม้ยันก็ไม่เหนื่อยมันเอาเมียเพื่อน อุ้ยอุ้ย อีป้อมมิดป้อมเชียร์ชน ป้อมโดลาลำดีตื้ออีตื้อจด
ไอ้ร้อย
โดลาลำดีป้อมตื้ออีตื้อจด
ร่วมน้องอยู่ไม่ได้น้องออกมาอ่ะ ไอ้ร้อย พออยู่ในลูกโต
พี่กว้างแต่อยากรู้นะคะ
อ๋ออันร่างมาแล้วจริงอ่ะเดือดมันเรื่องเลย สูบยาแล้วมันระเบิดลง ตั้มแร่เจงสูบยายี่ห้ออะไร อยู่สูบบุหรี่ ยี่ห้ออะไรอีสบายชุมฮัส รังเปรียได้สูบไปชุมฮัส เมาตายอง ฮัลโหล เอ้า เร็วเอ้าปรู ชิเนชินายไอทำโยวาชิเนชินาย อิสเดยันยง รวยร้อยใจแรงเป็นกูแรงเป็นมั่ง ฮะ อยู่มาจากไหน ได้ยินไอไหม <coughs> คนละเอ้ยกัน เอ้ยนี่คือฉันอยู่คือเธอ อยู่ มาจากไหนอ่ะลอสแองเจลิส อ๋อลาดนัดวันอาทิตย์ แรงไม่เป็นลำบัดซี่เด็ก เลกิดเลกิดให้ครูอังกฤษไปที่ <coughs> นี่แหละครูอังกฤษ Where you come from? Where you come from? Sorry, I ไม่ใช่ควันปลอม เลกิดเลกิดไอ้ครูอังกฤษลบที ให้เจ๋งมากจำนานแต่ด้วยกัน ไม่ใจแต่ What is your name? What is your name? เรื่องไอเดียมาคุยต่อย คนเราอย่าดูถูกกัน นั่นมันดูถูกมันบ่ดอยอันนั้นว่ากูมันติดเจอแน่มั้ง แม่มที่มาบาท มันว่ามึงเจอร้อย มันกูเจอร้อย What is your name? My name is Johnny. อ๋อเจอจอนนี่ไม่จอนนี่ แต่ปักบอก คนลางชื่ออะไร มิสเตอร์เท่ง ผมบังโคลนหนุ่ย ซอยมึงจะเจอแล้วล่ะ ในวัดพระกลิมไปต่างไหนอ่ะนี่ ยังลงอยู่เลยล่วงนู้ บ้านเดินปอนซอยเจ็ดแล้วเจน ไปน้อย แล้ว อยู่อีไปไหน ผมตามมาอยู่เนี่ย อีไปไหน ไม่แรงยันตึงก็เลย ยันตึง ร่างมันตบปลัดเลย นี่ตะรังตบเราปลัดประจ้างกฤษว่าเพื่อนอย่า